นี่คือสิ่งที่หลาย ๆ คนยังไม่รู้นะคะ ทุก ๆ 4 นาทีนะจะมีคนไทยเนี่ยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเนี่ย1คนนะ และอีก 300,000 คนเนี่ยอยู่ในระหว่างกระบวนการรักษานะคะ ซึ่งสาเหตุหลัก ๆ นะ 95% เนี่ยเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนการอยู่ทั้งหลายการออกกำลังกายนะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว ทุกคนจะรู้เลยว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไง เพื่อให้ห่างไกลมะเร็งนะคะ ใครพร้อมแล้วตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับพฤติกรรมที่1นะคะที่เป็นตัวเร่งมะเร็งมากๆเลยนะก็คือในเรื่องของการบริโภคอาหารนั่นเองนะคะ มี 5 กลุ่มอาหารนะที่อยากให้พวกเราเนี่ยเลี่ยงนะคะ หรือว่าพยายามกินให้น้อยที่สุดนะคะ อาหารในกลุ่มที่ 1 ก็คืออาหารที่ปนเปื้อนราดำนะราดำเนี่ยจะอยู่ในถั่วลิสงหอมกระเทียม ซึ่งเจ้าราดำนี้เนี่ยจะเป็นสารอัลฟาท็อกซินนะซึ่งเป็นตัวกระตุ้นมะเร็งตับได้แบบว่ารวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากๆนะคะ อาหารกลุ่มที่ 2 ก็คือในกลุ่มของอาหารปิ้งย่างทั้งหลายนะคะ ให้สังเกตเวลาที่เราปิ้งย่างไขมันสัตว์จะหยดลงไปบนก้อนถ่านด้านล่าง และเกิดควันขึ้นมา เจ้าควันนี้แหละจะเป็นตัวกระตุ้นมะเร็งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอดมะเร็งตับนะคะมะเร็งลำไส้มะเร็งกระเพาะนะซึ่งเจ้าควันที่ลอยขึ้นมาเราเรียกว่า polycyclic aromatic hydrocarbon นะคะ ตัวกระตุ้นมะเร็งชั้นดีเลย เพราะฉะนั้นในกลุ่มของอาหารปิ้งย่างเนี่ยทานได้แต่อย่าเยอะจนเกินไปนะคะและมาถึงอาหารที่ต้องระวังอันที่ 3 ก็คือในกลุ่มที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำนะคะ อย่างเช่นปาท่องโก๋อย่างเช่นไก่ทอดนะ เวลาที่เรามีการใช้น้ำมันทอดซ้ำเนี่ยมันจะมีการสลายของน้ำมันและเศษอาหารที่ค้างอยู่ในน้ำมันนะคะ เกิดเป็นสารโพล่านะซึ่งเป็นสารที่กระตุ้นมะเร็งเช่นเดียวกันนะคะ และเวลาที่เราใช้น้ำมันทอดซ้ำมันจะมีควันหรือว่าไอระเหยของน้ำมันเนี่ยลอยขึ้นมานะคะ ใครที่สูดดมควันเหล่านี้หรือว่าไอระเหยเหล่านี้บ่อยๆเนี่ยก็จะเสี่ยงที่จะได้รับสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนนะซึ่งเป็นสารกระตุ้นมะเร็งเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มของน้ำมันทอดซ้ำอันตรายทั้งคนกินแล้วก็อันตรายทั้งคนขายเลยทีเดียว แล้วมาถึงอาหารที่ต้องระวังอันที่4นะคะก็คือในกลุ่มของเนื้อสัตว์แปรรูปทั้งหลายนะคะไส้กรอกแฮมเบคอนแหนมกุนเชียงนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยจะมีสารไนโตรซามีนนะซึ่งเป็นตัวกระตุ้นการเกิดมะเร็งได้เช่นเดียวกัน และอาหารกลุ่มที่ 5 ที่อยากให้พวกเราระมัดระวังนะคะ ก็คืออาหารที่มีสารปนเปื้อนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปนเปื้อนยาฆ่าแมลง ปนเปื้อนสารกันบูดที่เยอะจนเกินไปในกลุ่มของอาหารกระป๋องนะคะ ปนเปื้อนสารฟอร์มาลีนที่เอาไว้แช่อาหารสดนะ อันนี้เนี่ยก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าสารปนเปื้อนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตัวกระตุ้นมะเร็งเช่นเดียวกันนะคะ ในกลุ่มอาหารครบไปแล้วนะคะ ถัดมาเนี่ยมาถึงพฤติกรรมที่2นะคะ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นมะเร็งเช่นเดียวกันนะ ก็คือในเรื่องของการสูบบุหรี่นั่นเอง ในควันบุหรี่จะมีสารก่อมะเร็งมากกว่า100ชนิดนะคะ สามารถที่จะกระตุ้นการเกิดมะเร็งได้ทุกระบบของร่างกายนะคะ แต่ที่สำคัญมากๆแล้วก็เกิดถี่แล้วก็เกิดมีอัตราการเกิดบ่อยกว่าบริเวณอื่นๆ ก็คือมะเร็งปอดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่สูบบุหรี่อยู่นะพยายามหาวิธีการที่จะเลิกนะคะ เพราะว่าควันบุหรี่เนี่ยไม่เพียงแต่ทำอันตรายกับคนสูบ แต่ยังทำอันตรายกับคนรอบข้างนะคะ คนที่คุณรักด้วย เพราะฉะนั้นเลิกได้ให้เลิกนะคะทุกคน และมาถึงพฤติกรรมที่3นะคะที่เป็นตัวกระตุ้นมะเร็งได้เยอะเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ เวลาที่เราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการอักเสบทั่วร่างกายนะคะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยลดต่ำลงได้มากๆ เมื่อไหร่ที่ภูมิคุ้มกันลดต่ำลง โดยรวมแล้วจะทำให้เซลล์มะเร็งที่ซ่อนตัวอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันเจริญเติบโตมันจะขยายตัวได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความเสี่ยงมากๆเลยที่จะก่อให้เกิดมะเร็งตามอวัยวะต่างๆนะคะ และที่สำคัญเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นพิษต่อตับนะอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะตับแข็งตับอักเสบและมะเร็งตับได้นะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลี่ยงได้ให้เลี่ยง หรือว่าลดได้ให้ลดลงนะคะและมาถึงพฤติกรรมสุดท้ายนะอันที่ 4 ที่กระตุ้นการเกิดมะเร็งได้แบบว่ารวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากๆเลย ก็คือภาวะอารมณ์เครียดหงุดหงิดง่ายนั่นเองนะคะ ใครที่แบบว่าเครียดบ่อยๆ หรือว่าการบริหารจัดการกับความเครียดได้ไม่ดีนะคะ ที่เราเครียดในแต่ละครั้งเนี่ยร่างกายจะหลั่งสารคอร์ติซอลออกมาเจ้าสารคอร์ติซอลที่หลั่งออกมานี้จะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยลดต่ำลงและทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเติบโตได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราเนี่ยบริหารจัดการกับความเครียดนะอาจจะใช้วิธีการออกกำลังกายการนั่งสมาธิการฟังเพลง หรือการไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดความเครียดลดคอร์ติซอลลงมาได้ และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้นะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ 4 พฤติกรรมนะที่เป็นตัวกระตุ้นมะเร็งแบบว่าอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากๆใครอยากห่างไกลมะเร็งนะคะ 4 ข้อนี้นะต้องเลี่ยงนะคะ กลุ่มที่ 1 เลยก็คือในเรื่องของอาหารนะคะ อยากให้พวกเราเนี่ยดูแล 5 กลุ่มอาหารนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้เลี่ยงนะกลุ่มที่ 1 ก็คืออาหารที่มีการปนเปื้อนของราดำหรือว่าสารอัลฟาท็อกซินนะคะ กลุ่มถั่วเมล็ดแห้งหอมกระเทียมต่างๆนะคะ อันที่2ในกลุ่มของอาหารปิ้งย่างนะที่แบบว่าไขมันหยดลงไปแล้วเกิดควันขึ้นมาอันนี้แหละตัวก่อมะเร็งชั้นดีเลย อันที่ 3 อาหารที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำนะคะปลาท่องโกไก่ทอด อันที่ 4 อาหารแปรรูปนะคะ หรือว่าเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆนะไส้กรอกแฮมเบคอนแหนมนะคะ และสุดท้ายอันที่ 5 ก็คืออาหารที่มีการปนเปื้อนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารฟอร์มาลีน สารกันบูดที่เยอะจนเกินไปหรือว่าในยาฆ่าแมลงต่างๆนะคะ แล้วพฤติกรรมอันที่ 2 ก็คือในเรื่องของการสูบบุหรี่นะคะ 3. การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ 4 ก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการกับความเครียดนะคะ แค่คุณทำ4ข้อนี้ได้ เราก็จะสามารถที่จะห่างไกลจากโรคมะเร็งได้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ